สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพากันมาเก็บจอกยางนะทุกคน นี่จอกยางคือเราขายต้นไม้ไปขายไม้ยางที่มันแก่แล้วเราขาย แล้วทีเนี้ย เมื่อตอนนั้นอ่ะมันเราเก็บไม่ได้ เพราะว่ารถยังไม่ไถ นี่พ่อบ้านกำลังเก็บอยู่นะทุกคนว่าได้ไหมเนี่ยคือเรามาเก็บ เพราะว่ามันรกมากค่ะทุกคนนี่ยุงนะทุกคนนี่ยุงนะ แล้วก็เนี่ย ได้ไหมได้ไหม อ้าวนี่ได้แล้วนะทุกคนได้แล้ว นี่เราก็ได้มาอันหนึ่ง ทีเนี้ยใบหนึ่งก็หลายบาทนะทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้มันยังใช้ได้นะทุกคนนี่มันยังใช้ได้ คือเราเอาไปแช่น้ำนะทุกคนนะแช่น้ำแล้วไอ้ยางตัวนี้มันก็จะออกเนาะยางที่มันติดตรงนี้ออก เรา ก็เอามีดแคะออกมันก็ใช้งานได้นะทุกคนนะ อันนี้เราก็เก็บใส่กระสอบไปว่าจะได้เท่าไหร่นะเพราะว่า ช่วงหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ค่ะทุกคนทำไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจาก มันรกเกินไป พอดีเราก็ขายไม้แล้วรถไถมันเข้ามารถตัดไม้มันเข้ามา เมื่อมันเข้ามามันก็ทำให้เราได้เก็บ จอกยางเนาะได้ดี ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงรถใช่ไหมคะ เสียงรถเขาก็ตัดวันนี้ทั้งวันเลยอยู่ที่นี่ค่ะทุกคนทำงาน การทำเกษตรมันก็แบบนี้แหละ เลอะมั่ง สนุกมั่ง ปนๆกันไป นี่ได้อีกพ่อบ้านได้มาอีกอันหนึ่งค่ะ อันนี้ก็หลายบาทนะทุกคนถ้าไปซื้อก็หลายบาทเพราะมันเป็นดินเผาอ่ะทุกคนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนไปเก็บอีกนะว่าได้มันก็ได้อยู่เนี่ยค่ะ ได้อยู่ไปก่อนนะเดี๋ยวพาไปเก็บอีกทางนู้นนะจ๊ะ ทีมงานทางนู้นก็ตัดอยู่ค่ะ อันนู้นก็ตัดอยู่ ช่วยกัน อันนู้นก็นอนยาวเป็นแถว นี่แหละเก็บมาแล้วก็ใส่กระสอบนะทุกคน แล้วก็ใส่กระสอบ นี่ แล้วก็ใส่กระสอบเพื่อเอาไปล้างนะทุกคนนะ เนี่ยก็หลายบาทและหลายใบแล้วเนี่ยพ่อบ้านก็เก็บอยู่ทางนู้นละค่ะ แล้วก็จะพากันเก็บ ไปเรื่อยๆนะ ดูสิ ว่าเราจะได้อะไรวันนี้ ได้กี่อันนั่นน่ะได้อีกแล้ว นี่ อ้าว ได้อันหนึ่งได้สองอันเหรอ
ต้นสะเดาเทียม
ฮะ
ต้นสะเดาเทียม
เขาไม่ลงใช่ไหม
ไม่ดันนะไม่รู้เลย ต้นใหญ่อย่างนั้นดันเหรอวะ
ฮะ ขอเขาแล้วเขายังไม่ลงเพราะว่า ขอแต่นี้ ไม้อันนี้เราไม่ขายนะทุกคน อันนี้
เก็บเพลินเลยค่ะทุกคนทำงานเกษตร ทำงานอิสระทำงานของเราเองไม่มีเจ้านาย คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดี